อ่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นม.2 ทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับวิชา SketchUp เนาะอ่ะที่เห็นในหน้าจอนะคะ เป็นตัวอย่างอะไรลูกบ้านนะคะ วันนี้นะคะครูจะมาสอนสร้างบ้านด้วยโปรแกรม SketchUp นะคะนี่มีตัวอย่างเนาะ นักเรียนจะเห็นว่าส่วนใหญ่เนี่ย นะคะ บ้านที่ครูนำมาเป็นตัวอย่างเนี่ย เขาจะสร้างด้วย รูปทรงสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ รูปทรงสี่เหลี่ยมเนาะ นะคะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดโปรแกรม SketchUp กันเลยนะคะ นี่นะคะ เป็นโปรแกรม SketchUp นะคะ จะเห็นว่า นะคะ ครูเปิดไว้เรียบร้อยเนาะเรามาเริ่มกันเลยนะคะ โปรแกรม SketchUp นะคะครูวาดบ้านเมื่อกี้บอกแล้วเนาะเป็นทรงสี่เหลี่ยมครูก็กะไปประมาณนี้ ทีนี้พอว่าสี่เหลี่ยมแล้วเราก็ใช้ push and pull ค่ะ ดึงขึ้นมาให้เป็นทรงกล่องแบบนี้ นะทรงกล่องหรือตึกแบบนี้นะคะ ครูจะทำ terrace ชั้น2ครูก็จัดการ แบ่งครึ่งตึกบ้านก็ดันเข้าไปเนาะ ประมาณนี้นะคะครูก็สร้างประมาณนี้นะ ทีนี้นะคะครูทำหลังคาขอทำหลังคาก่อนนะ หลังคาของครูนะคะก็จะ ทำเป็น ทรง สามเหลี่ยมนะคะแต่เป็นมุมสูงเนาะเราใช้ลายค่ะ ในการ ขีดกากบาทแล้วขีดกากบาทตรงนี้จากจุดนี้มาจุดนี้ตรงหลังคานะคะในส่วนของหลังคา นักเรียนจะเห็นว่าเรามีจุดตัดตรงกลางนะคะครูใช้ move นะดึงขึ้น ปึ๊บ เราได้หลังคามาแล้วค่ะทรง แนวนี้นะคะ เดี๋ยวด้านข้างเราค่อยมาทำต่อ ชั้น2นะตรงนี้ครูจะทำเป็นเหมือน สระว่ายน้ำแล้วกัน นิดหนึ่งนะสระว่ายน้ำนิดหนึ่ง เป็นแบบมุมนั่งเล่นมีสระว่ายน้ำอ่ะ ครูก็วาดสี่เหลี่ยมเข้าไปค่ะ ปล่อยไปทางเดินด้วยนะ หรือใครบอกว่าอยากทำเป็นสนาม ก็ได้นะคะก็ปรับสเกลก็ ดันลงไปหน่อยนึงนะอาจจะทำเป็นสนามฟุตบอลสนามแบดเนาะทำเก้าอี้นั่งตรงนี้นะคะ คุณนะคะจะวาดลานด้านข้างนะเป็นเหมือนแบบ โรงจอดรถหรือ หลังคาด้านข้างนะครูก็วาดตึ๊บขึ้นมาแบบนี้ ประมาณเทียบเท่าชั้น2เป็นกล่องใช่ไหมกล่องไม่เอาเนาะครูก็เจาะพื้นหน่อยนะคะให้มี ในส่วนของ ทางเข้านะก็เจาะด้านข้าง ใช้ push and pull นะดันส่วนนี้ออกไป นะคะ ปึ๊บนี่ ลานตรงนี้นะนักเรียนก็สามารถอยากจะทำห้องอีกห้องหนึ่ง ได้ไหม นะคะนักเรียนก็วาดสี่เหลี่ยมลงไป เราจะทำบ้านอีกหลังหนึ่ง นะคะ ก็ดึงขึ้นมา ดึงสูงได้นะจะเอาสูงกว่าเดิมก็ได้นะคะเหลือเอาประมาณนี้เท่าๆกันก็ได้ นะนักเรียนก็อาจจะเพิ่มหน้าต่าง นะ เพิ่มหน้าต่างได้ไหมนะคะได้นะก็ วาดหน้าต่างลงไป นะคะ เป็นช่องระบายอากาศอย่างนี้ก็ได้นะคะประตูค่ะ ครูวาดคร่าวๆแบบนี้ก่อนนะดันเข้าไป ทีนี้นะคะในส่วนของสีสันเนาะ ไอตรงนี้เนี่ยครูอาจจะทำเป็น จะเพิ่มห้องอีกตรงนี้ก็ได้นะคะหรือจะทำเป็นเหมือน สนาม อะไรตรงนี้ก็ได้ เนี่ยนะคะเป็นห้องอีกห้องหนึ่ง ขึ้นมา ก็ได้นะคะ ประมาณนี้แล้วกันบ้านครูนะคะครูก็ ใส่สีนะแต่สีสันเนี่ยนะมันมี หลายแบบเนาะเอาครูทำสระว่ายน้ำก่อนละกันสระว่ายน้ำของครูนะคะครูขอทำ สีฟ้าเอามาใส่ ปึ๊บด้านนอกสีนี้นะคะบ้านครูเอาเป็นสีไม้วูด ครูก็ ทำได้ สามารถทำได้ หรือเอาสีไม้เข้มดีกว่านะคะเรียนก็ ทำออกมานะได้เลยนะคะจะทำ เป็นสีอะไรก็เทลงไปเนาะหรือว่า อาจารย์อยากดูแบบอื่นนะเอาสโตนเป็นลายแบบนี้ ได้ไหมได้นะคะสีแกรนิตอย่างเงี้ยนะคะ ครูก็เทลงไปหลังคาสีนี้แล้วกันนะหน้าต่างสีหนึ่งนะคะลงรถเอาสีเข้มหน่อยแล้วกันนะคะ ประมาณนี้นะคะครูก็ได้ออกมาเป็นบ้านประมาณนี้ทีนี้นะถ้าครูอยากจะเขียนเลขที่บ้านเนาะ เลขที่บ้านใช่ไหมคะครูก็มาที่ 3D Text ค่ะ 99/09 นะคะโทษค่ะ09ครูก็เอามาวาง ตรงนี้ สีอะไรดี ครูก็เลือก Color ค่ะ เอาสีแดงเลย นะคะ สีแดงให้เห็นชัดๆนะ อีกทีนึง บ้านครูตรอง บ้านครูตองนะคะ โทษทีค่ะ ใหญ่ไปหรือเปล่าก็เอาสเกลปรับ เรียบร้อย เทสี ร้อย นะคะ เราก็ได้แล้วนะคะ บ้านหนึ่งหลังเนาะ ตรงหน้าต่างอะไรนักเรียนจะปรับอะไรก็ได้นะคะ ทีนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยนะ บ้านหนึ่งหลังของเรานะคะ ทีนี้นะคะ เรามาดู คำถามของวันนี้นะคะ คำถามของวันนี้ใน Classroom เนี่ยนะคะ ถามว่าอะไร รู work 10ครูถามว่าในการสร้างหลังคาบ้านนะคะ หากต้องการวาดเส้นตัดจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งต้องใช้เครื่องมือใด โจทย์นะ move line และ offset เมื่อกี้ในคลิปสอนไปแล้วนะคะ ว่าทำหลังคา วาดเส้นกากบาทนะลูกใช้เครื่องมือไหน นักเรียนตอบเข้ามาใน Classroom นะคะ หวังว่าวันนี้นักเรียนนะคะ คงจะสนุกกับการ สร้างบ้านนะ สร้างบ้านของครูนะคะ นี่นะคะนักเรียนอาจจะชอบแบบนี้นักเรียนก็สร้างเตียงสร้างอะไรเป็นมานั่งตรงนี้สร้างระเบียงตรงนี้ได้นะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ